สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องโอ้เวลาว่างนะครับ วันนี้เราจะมาตีหนวดขาวนะครับทุกคนโอ้ ละมุนมากเลยตอนนี้ มา โหดกว่าบอสนิวเวอร์อีก มันเรียกสึนามิมา เออ สวัสดีพี่หนวดขาว ผมเกลียดพี่นะครับ เมื่อกี้เขามาขายของนะครับ หอมแดง หอมแดง หอมแดงนะ ว่าไงน้องชาย อู้หนวดขาวเลือดเหลือนิดเดียวแล้ว เหลือครึ่งหนึ่ง เดี๋ยว อัดคลิปก่อน ไป อู้สึนามิ ถ้ามีเสียงรถเข้ามาก็ขอโทษนะครับ ลูกอมนี่มันอร่อยมากเลย แต่ไม่บอกหรอกว่ายี่ห้ออะไร เพราะเขาไม่ได้จ่าย แล้วก็ไม่อยากให้มีด้วย เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เอานี่ไปกินนะ เรามาเพื่อฆ่าหนวดขาวเอา EXP นะครับ ขอบคุณมาก ที่ล็อกหนวดขาวไว้ ตีมัน ตีหนวดขาวมัน มันหลุดออกมาได้ ใครใช้ผลบิ๊กมัมล็อกมันไว้ ผลบิ๊กมัมล็อกไว้ เออ ตัวแทงจะตายแล้ว หนวดขาวตกน้ำ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ หนวดขาวโคตรตึงเลยอะ เอาบิ๊กมัมล็อกไว้ เอาบิ๊กมัมล็อกไว้ ถือลูกอมให้หน่อย บิ๊กมัมล็อกไว้ บิ๊กมัมล็อกไว้ ตกไปแล้วหนวดขาว ผมตายไหม โอเค ไม่โดน ไม่โดน skill สู้หนวดขาว สู้หนวดขาว อีก 10 นาที เออ อีก 10 นาทีหนวดขาวหาย stun ไว้ stun ไว้ stun ไว้ หนวดขาวใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว ตาย ใกล้ตายแล้ว เสียค่าหัวไป 750 ไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้แคร์ พี่หนวดขาวครับ ผมขอ อ๋อ ลืมเปิดฮาคิสังเกตอีกแล้ว สู้กับคนอื่นทีไรลืมเปิดฮาคิสังเกตตลอดเลย เราต้องได้ของ เพราะเรามาคนที่สาม เราต้องได้ของ จะต้องได้ของ หนวดขาวโดนนี่ซะ หนวดขาวโดนล็อก เราต้องมาอยู่ห่างหนวดขาวนิดหน่อยนะครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้โคตรตึงอะครับ เออหนวดขาวหายตีมั่วหรอ นี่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  โอเคหนวดขาวเลือดเหลือนิดเดียว แตกแตกหนวดขาวตายเถอะตายเถอะโหดกว่าบอสเจเรมี่ ตายตายตายหนวดขาวตายตายเยอะ yes level up รัวๆเลยอะโคตรเยอะอะ level up มา3เวลเลยนะ เอ้ย ชนะแล้วอะ ชนะ แล้ว เย้ เย้ add เพื่อนไว้ add เพื่อนไว้ Add เพื่อน add เพื่อน ไว้ add เพื่อนไว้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 คนไทยไหมใช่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  add เพื่อนไว้ใช่ add เพื่อนไว้ เอาลูกอมพี่มาคืนพี่จะกิน โอเค เดี๋ยวมา มาดูซิว่าค่าหัวขึ้นไหม ก็เดี๋ยวเราขอคัดเรือก่อนนะ ออกเกม